มาแล้วครับขบวน 418 นะ ก็ได้อัลสตอม 4137 นะฮะทำขบวน กับโคราชนะฮะ แต่เมื่อเช้า 415 ได้ 4150 นะฮะ ขบวน 415 เอา 4150 ไว้ทำรถราวต่อนะฮะ <laughs> ไปอยู่โคราชอยู่ 2-3 วันนะ <laughs> วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ 33 นาทีนะฮะขบวน 418 ตอนแรกช้า 10 กว่านาทีนะฮะ12 นาทีนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ มารอหลีก 75 นะฮะที่สำราญนะก็เลยช้าเพิ่มไปอีกนะ ผู้โดยสารที่อยู่ขอนแก่นนะขึ้นเยอะมากนะเต็มขบวนรถนะ แต่น่าจะมาลงเมืองพลเกือบหมดรถนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีเมืองพลที่นี่สถานีเมืองพลผู้โดยสารโปรดลงจากขบวนรถ ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาให้ครบถ้วนนะครับที่สถานีเมืองพล เทียบชานชาลาที่2เป็นขบวนรถของที่ 418 รับส่งผู้โดยสารต้นทางหนองคายปลายทางสถานีนครราชสีมาครับ
นะฮะ ลงเกือบหมดรถนะ <laughs> ที่เมืองพลนะ นั่งมาจากขอนแก่นนะฮะ
ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีเมืองพลจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานีหนองเขือหนองบัวไลชุมทางบัวใหญ่ เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ยังไม่ออกนะฮะ โทรศัพท์ก็เริ่มเป็นอะไรเริ่มมัวๆแล้วนะ ใช้งานมานานแล้วฮะเครื่องนี้ <laughs> น่าจะ5 ปีแล้วได้มั้งฮะ ยังไม่มีงบซื้อใหม่เลยนะ <laughs>